ขับรถเกียร์ออโต้ห้ามทำ 5 สิ่งนี้เด็ดขาดนะครับ เกียร์พังขึ้นไวแน่นอน
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเรามี topic เด็ดสำหรับคนที่ใช้รถเกียร์ออโต้นะครับ โดยเฉพาะถ้าอยากให้รถของเรานะครับอยู่ได้นานๆ ไม่ต้องเสียเงินซ่อมเพราะเกียร์พังไว ต้องฟังให้ดีนะครับ มี 5 สิ่งที่ห้ามทำกับรถเกียร์ออโต้โดยเด็ดขาด จะมีอะไรบ้างนั้นมาติดตามชมกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
1ครับใช้เกียร์ N ขณะรถไหลลงเนิน ข้อนี้นะครับเจอกันบ่อยเลย หลายคนนะครับคิดว่าถ้าใช้เกียร์ N ขณะลงเนินนะครับจะช่วยประหยัดน้ำมัน ซึ่งจริงๆแล้วนะครับมันอันตรายมากๆ เพราะการทำแบบนี้นะครับหมายความว่าคุณปล่อยให้รถไหลโดยไม่มี Engine Brake ทำให้เบรกของรถนะครับต้องทำงานหนักขึ้น และที่สำคัญเลยนะครับก็คือระบบเกียร์ออโต้จะเสียหาย เพราะแรงดันน้ำมันเกียร์ไม่ได้ทำงานอย่างถูกต้องครับ 2. เปลี่ยนเกียร์ D เป็นเกียร์ R ขณะรถยังไม่หยุดนิ่ง เวลาถอยหลังหรือจอดรถนะครับ ใครเคยเปลี่ยนจากเกียร์ D เป็นเกียร์ R ขณะที่รถยังไหลอยู่บ้างครับ การทำแบบนี้นะครับจะทำให้ระบบเกียร์รับแรงกระแทกโดยตรงทำให้ชิ้นส่วนภายในนะครับเสียหายไวมากขึ้น ถ้าจะเปลี่ยนเกียร์นะครับก็รอให้รถหยุดนิ่งเสียก่อนดีกว่าครับ 3 ครับจอดรถในเกียร์ P โดยไม่ดึงเบรกมือ ข้อนี้นะครับหลายคนนะครับเวลารีบจอดรถจะใส่เกียร์ P ทันทีแล้วไม่ดึงเบรกมือ การทำแบบนี้นะครับอาจทำให้เฟืองล็อกเกียร์รับแรงกดดันทั้งหมด ถ้าจอดในที่ลาดชันนานๆนะครับ จะทำให้เฟืองเกียร์พังได้ ทางที่ดีนะครับ ดึงเบรกมือก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นเกียร์ P จะปลอดภัยกว่าครับ 4 ครับสลับเกียร์บ่อยในช่วงไฟแดง บางคนนะครับเวลาเจอไฟแดงนะครับ จะเปลี่ยนจากเกียร์ D เป็น N แล้วสลับกลับมา D บ่อยๆนะครับ นึกว่าจะช่วยประหยัดน้ำมัน แต่จริงๆแล้วนะครับ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ แถมยังทำให้ระบบเกียร์นะครับต้องเปลี่ยนโหมดไปมาโดยไม่จำเป็นอีก เสี่ยงทำให้เกียร์เสื่อมไวขึ้นอีกด้วยนะครับ 5 ครับเร่งเครื่องยนต์ในเกียร์ N แล้วเข้าเกียร์ D โดยทันที ข้อนี้นะครับหลายคนคิดว่าการเร่งเครื่องในเกียร์ N ก่อน แล้วเปลี่ยนเป็นเกียร์ D ก็จะทำให้รถพุ่งตัวได้เร็วขึ้น แต่นี่แหละครับตัวทำเกียร์พังเลย เพราะมันเหมือนส่งแรงกระแทกเข้าไปในระบบเกียร์โดยตรง ทั้งชุดเกียร์และคลัตช์จะเสื่อมไวมาก ห้ามทำโดยเด็ดขาดครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ 5 ข้อห้ามที่ห้ามทำกับรถเกียร์ออโต้ ถ้าไม่อยากซ่อมเกียร์ก่อนเวลาอันควรนะครับจำไว้ได้เลยนะครับผมว่าห้ามทำเด็ดขาด ส่วนถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือมีเทคนิคอะไรเด็ดๆนะครับ เกี่ยวกับการดูแลเกียร์ออโต้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ
The one who makes my life much easier. Time and time I prove, standing on the edge, just waiting for you. Oh, I hope that my wish will come true.